สวัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE เลยกันนะครับ ตอนนี้กำลังแพ็คของส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ เป็น POD HD 500X นี่ครับไปพร้อมกล่องเลยแล้วกันนะครับอ่ะแล้วมีสินค้าเข้ามาอีกเพียบเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาสินค้าอยู่ดูคลิปนี้เลย Boss GT 100เข้ามาใหม่นะครับ POD HD 500X ก็เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ M13 นะครับ Line6 นี่ก็เข้ามาใหม่แล้วก็รวมไปถึงนี่นะครับพวกก้อนต่างๆนี้ครับที่เราจัดเรียงมาตรงนี้เลยนะครับ ใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ ใช้งานได้ทุกอัน นะครับใช้งานได้หมดนะอันนี้คือผมเอามา test นะครับ ต้อง test ก่อนส่งลูกค้าแน่นอนครับผมนะ เพราะว่าสินค้าเราออกไปต้องดีแล้วก็ต้องใช้ได้ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็มีโอ้โหวางกันอีกเพียบเลยนะเกลื่อนกลาด Boss GT 1นะครับ MOOER GE 150นะครับ MOOER GE GE 100ก็มีแล้วนี่เลย GE 100ก็มีแล้วแล้วกันนะครับ แล้วมีกีตาร์นี่เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็มีนะครับหลาย ๆ อย่างนะครับ รวมไปถึงโอ้โหเยอะมากๆนะครับ คือเรียกว่าแทบจะครบเลยนะครับ ครบทุกเอฟเฟกต์เลยนี่ครับโอ้โหเพียบเลยก้อนเกินอะไร เยอะแยะมากมายนะครับ รวมไปถึงสายกีตาร์หรือจะเป็นกีตาร์ใน Fender ตัวนี้มาใหม่เลยล่าสุด แล้วก็มีBoss GT พันไปแล้ว FE 80ตรงนี้นะครับ POD XT Lite นะครับ POD โอ้โหเยอะแยะมากมายตรงนี้มันกองกันเต็มเลยนะครับ แล้วก็มีอย่างนี้อีกนะครับME 25 MOOER นะ G 200นะแล้วก็มีที่กองไฟด้วยนะครับ แล้วก็นี่เลยครับโอ้โห rack นะครับนะใครที่ใฝ่ฝันว่าอยากจะได้ rack สักตัวหนึ่งนะครับเอาไปเล่นนะครับนะก็เชิญได้เลยนะครับ เรามี Kemper เนี่ยปล่อยอยู่นะครับ Kemper เราปล่อยอยู่เนาะแล้วก็อื่นๆ แล้วก็ลองทักมาได้เลยเพียบเลยนะครับ ช่วงนี้ของเข้าเยอะมากๆเลยนะครับโอ้โหรับกันวันนึงเรียกว่ามาหลายหลายสิบเจ้าเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับผมอันนี้ก็ถ่ายให้ดูนะครับ มีของจริงนะครับขายจริงส่งจริงแน่นอนชัวร์1,000,000%ครับแล้วเราก็จะส่งกันประมาณนัก6 โมงเย็นได้รับบิลเสร็จ3 ทุ่มประมาณนี้นะโอเคแล้วนี้เราถ่ายให้ดูก่อนนะครับถ่ายให้ดูก่อนส่งนะครับนี่เลยครับนี่คือความชัดเจนของร้านของ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับใครที่จะเขาเรียกว่าฝากชีวิตไว้เลยได้เลยนะร้านนี้ แม้แต่สตางค์เดียวเราก็ยังไม่โกงท่านนะครับ เพราะว่าเราชัดเจนขนาดนี้เลยเห็นไหมครับ อันนี้เข้าใหม่เห็นไหมโอ้โหเนี่ยเราสามารถถ่ายคุณได้ชัดเจนขนาดนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะเอาจุดไหนยังไงวิดีโอคอลมาดูของก่อนได้นะครับ มีหลาย ๆ คนนะครับวิดีโอคอลมาโดนป้ายยาทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> คำเตือนอย่าวิดีโอคอลนะครับ ถ้าวิดีโอคอลเนี่ยคุณจะเห็นของเยอะไง เพราะว่าพี่จัมโบ้เนี่ยเขาเรียกว่าพูดเก่งด้วย <laughs> คุณอาจจะโดนป้ายยาอย่างอื่นด้วยนะฮะ เออนะก็จัดไปนะใครอยากได้อะไรก็มาทักมาทายกันนะครับ มาสอบถามได้อ่ะพี่อันนี้ปรับยังไงพี่ขอสูตรอันนี้หน่อยอะไรหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ยินดีครับผมนะผมซื้อมาผมต้องการจะแบ่งปันให้กับพี่ๆน้องๆกันอยู่แล้วเนาะ เร็วๆนี้ก็ฝากไว้ด้วยกันครับสำหรับคอร์สนะครับ คอร์สสอนปรับเอฟเฟกต์ครับทุกอันเลยนะครับเอฟเฟกต์ในประเทศไทยนี่แทบจะทุกรุ่นทุกยี่ห้อรวมไปถึงเอฟเฟกต์ก้อน multi effect อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับทุกเอฟเฟกต์เนี่ยที่เราซื้อมาเราพยายามจะรีวิวแล้วก็ทำเป็นคอร์สสอนออนไลน์นะครับราคาไม่แพงนะครับราคาอยู่ในใจผมนี่แทบจะเรียกว่าทำบุญให้กับทุกท่านเลยอะนะครับ จะขอค่าน้ำค่าไฟแค่นั้นเองครับเพราะว่าเวลาเราอัดเนี่ยเราอัดเป็นโอ้โห เป็นหลายๆวันนะครับนะถ้าเรียกเป็นชั่วโมงนี่โอ้โหเป็นร้อยชั่วโมงกว่าจะอัดหมดคุณคิดดูว่าเอฟเฟกต์เนี่ยในร้านเราทั้งหมดใช่ไหมครับเราอัดเพื่อคุณนะครับ แล้วมันแค่เศษสตังค์คุณเท่านั้นที่คุณเสียผมบอกได้เลยนะครับนะไม่แพงเลยคอร์สนี้นะฝากไว้ด้วยนะครับกับคอร์สปรับเอฟเฟกต์มืออาชีพนี่เลยครับใครอยากรู้เทคนิคต่างๆนะครับคือของจริงด้วยนะครับคือเรามีของจริงด้วยนะไม่ใช่ไม่มีของแล้วจะมาสอนกันได้อย่างเงี้ยไม่มีไม่ใช่คือเรามีของเนี่ยตั้งอยู่ข้างหน้าท่านจริงๆแล้วเราก็ สอนนะสอนวิธีการปรับตั้งแต่กีตาร์เลยไปถึงตู้แอมไปถึงเอฟเฟกต์ปรับยังไงอะไรยังไงนะครับสอนหมดทุกเทคนิคที่ผมใช้ในการรีวิวนะครับทุกอย่างที่ผมใช้ในการ set up ที่ออกมาเป็นแบบที่ทุกคนเห็นนั่นเองนะครับนะที่ทุกคนบอกว่าเสียงดีเสียงดีอะไรเงี้ยนะนี่แหละครับนี่ก็เรากำลังจะบอกจุดกำเนิดของเสียงเลยนี่แหละครับนะคอร์สนี้ผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับใครที่ติดตามโยกจะไฟอยู่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับสำหรับคอร์สสอนปรับเสียงออนไลน์ด้วยนะครับคุณเรียนผ่านที่บ้านได้เลยนะครับคุณไม่ต้องส่งเอฟเฟกต์มาก็ได้นะคุณปรับอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับอ่ะแล้วราคานี่บอกเลยว่ามันสมเหตุสมผลจริงๆนะเพราะว่าเราใช้เอฟเฟกต์ในการแสดงเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเป็นร้อยตัวนะครับทุกเอฟเฟกต์มีหมด Boss มี2580อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ POD Zoom ต่างๆเดี๋ยวกำลังจะมีของเข้ามาเพียบแล้วจะปรับให้ท่านดูหมดเลยว่าวิธีการปรับยังไงนะครับใช้แอมตัวไหนยังไงนะครับค่า delay ค่า reverb ที่พี่จัมโบ้ใช้เป็นไงอะไรไงเนาะอ่ะโอเคฝากร้านนี้ไปด้วยนะครับ ขายจริงส่งจริงชัวร์ชัด1,000,000%อยู่ในเมืองพิษณุโลกนัดรับได้เลยอยู่ต่างจังหวัดเราส่งขนส่งให้นะครับอ่ะโอเคจัดไปครับ